สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับหมอเจษอีกแล้วนะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ ท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามฟังรับฟังคลิปนี้นะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้ก็หมอได้เห็นยอด Subscribe ที่เพิ่มขึ้นมานะคะ หมอก็รู้สึกขอ ขอบพระคุณจากใจจริงเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้หมอได้ทำคลิปดีๆ อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ เพราะว่าตอนนี้ เศรษฐกิจมันก็อาจจะไม่ดีเนาะ มันได้รับผลกระทบมาจาก โควิด crisis นะคะ ซึ่งมันเป็น ผลกระทบนี่มันไปทั่วโลก เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะต้องมาหันมาดูแลสุขภาพนะคะ ให้เราไม่ต้องเจ็บไม่ต้องป่วย เราก็จะเป็นการลดภาระในการไปซื้อยา ไปหาหมอ ไปเสียค่าใช้จ่ายต่างๆ ด้านสุขภาพ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาดูแลสุขภาพให้ไม่เจ็บป่วยนะคะ มันก็จะเป็นการที่ดีที่สุดเลยนะคะ ส่วนเรื่องซีรีส์กัญชานั้นนะคะ ที่เมื่อวานหมอได้ทำเป็น EP 1 นะคะ ตอนนี้ก็เตรียมน้ำมันกัญชามาแล้วล่ะ เดี๋ยว EP ที่ 2 จะเป็น จะให้ดูน้ำมันกัญชานะคะ แล้วก็จะพูดถึงเรื่อง ข้อดีข้อเสียต่างๆ อะไรต่างๆนะคะ ของกัญชา ถ้าเกิดใครสนใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ท่านที่กด Subscribe เข้ามาหมอขออวยพรให้ มีความสุขความเจริญ ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง เป็นเจ้าคนนายคนนะคะ เพราะว่าหมอตั้งใจทำมากเลยนะคะ ซีรีส์นี้นะคะ วันนี้เอาก่อนที่จะไปเรื่องกัญชา วันนี้เรามาพูดถึง สุขภาพด้านอื่นกันก่อนเนาะ สุขภาพด้านอื่นๆนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง ปัสสาวะบอกโรคได้ เวลาที่ท่านผู้ฟังเนี่ยได้ ปัสสาวะเนี่ยก็ต้องลองสังเกตนะคะว่า สีของปัสสาวะของท่านเป็นอย่างไรนะคะ กลิ่นของปัสสาวะของท่านเป็นอย่างไรนะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้นะคะ มันช่วยบ่งบอกโรคได้หลายชนิดเลยนะคะ เช่นโรคไต โรคเบาหวาน กระเพาะปัสสาวะอักเสบนะคะ นิ่วเนาะ หรือทางเดินนิ่วในทางเดินปัสสาวะ หรือแม้กระทั่งถึง ท่านสุภาพบุรุษนะคะ ก็อาจจะเป็นต่อมลูกหมากนะคะ ผิดปกติก็เราก็ดูจากปัสสาวะได้นะคะ อันดับแรกเลยนะคะ การสังเกตปัสสาวะนะคะ จะทำให้ทราบถึงความผิดปกติของร่างกายได้นะ อันดับหนึ่งข้อหนึ่งเลย ปัสสาวะกลิ่นผิดปกตินะคะ อาการปัสสาวะมีกลิ่นน้ำนมแมว พบได้ในคนที่เป็นเบาหวานที่เป็นมากและไม่ได้รับการรักษานะคะ ปัสสาวะจะมีกลิ่นเหม็นเน่าหรือปัสสาวะใหม่สด แต่มีกลิ่นแอมโมเนียนะคะ แสดงถึงการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะนะคะ 2. ปัสสาวะเป็นเลือดนะคะ อาการปัสสาวะมีสีแดง สีน้ำล้างเนื้อ มีเลือดออกปนในปัสสาวะ อาการนี้นะคะอาจจะเกิดจากการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะนะคะ นิ่วในไต ไตอักเสบ หรือเนื้องอกในทางเดินปัสสาวะนะคะ ต่อมาปัสสาวะขัดนะคะ อาการที่ 3 ปัสสาวะขัด ก็คืออาการปัสสาวะลำบากเจ็บขัด ต้องออกแรงเบ่งนะคะ อาการเกิดจากการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะ มีนิ่วในไต หรืออาจจะมีต่อมลูกหมากโตนะคะ ต่อมา อาการที่ 4 คือปัสสาวะขุ่นนะคะ ปัสสาวะที่ถ่ายใหม่ไม่ใสมีลักษณะขุ่น อาจเกิดจาก มีนิ่วหรือติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะ หรือเกิดจากอาหารหรือยาบางชนิดนะคะ เช่นยาซัลฟานั่นเอง ต่อมาปัสสาวะบ่อยนะคะ ถ่ายปัสสาวะบ่อยปริมาณเยอะ และต้องตื่นปัสสาวะกลางดึกนะคะ อาการนี้นะคะ อาจจะเสี่ยงเป็นโรคไตและโรคเบาหวานนะคะ ต่อมาสุดท้ายและปัสสาวะเป็นฟองนะคะ อาการปัสสาวะออกมาเป็นฟองคล้ายสบู่ อาจเกิดจากเส้นเลือดฝอยในไตอักเสบนะคะ เป็นสัญญาณเตือนโรคไตนะ หากมีอาการเหล่านี้ก็อย่าละเลยรีบไปพบแพทย์เพื่อปรึกษาอาการจะดีที่สุดนะคะ ส่วนการดูแลเรื่องระบบทางเดินปัสสาวะนะคะ วันนี้หมอก็จะมาบอกให้นะคะ ให้ทุกท่านไปดูแลตัวเองง่ายๆ ไม่ต้องเสียสตังค์นะคะ ก็คือคนเราควรจะดื่มน้ำสะอาดนะคะ วันหนึ่งอย่างน้อย 6-8 แก้ว น้ำต้องเป็นน้ำสะอาดนะคะ ไม่ใช่น้ำอัดลมนะคะ ไม่เอาน้ำที่มีน้ำตาล น้ำที่เป็นเครื่องดื่มคาเฟอีน อะไรแบบนี้เราไม่เอาเนาะ น้ำที่เป็น ไขมันสูงต่างๆนะคะ หรือว่าใส่น้ำตาลสูง พวกเครื่องดื่มชาเขียวใส่น้ำตาลเยอะๆอะไรเงี้ยก็ไม่เอาเนาะ มันจะไม่ดีต่อระบบทางเดินปัสสาวะนะคะ ส่วนเรื่องอาหารนะคะ อาหารเราก็ไม่ควรทานอาหารที่เป็นอาหารไขมันสูงนะคะ อาหารที่มีรสจัด รสเค็มจัด รสเผ็ดจัด รสเปรี้ยวจัด ไอ้พวกนี้นะคะ มันก็จะไม่ดีต่อไตของเรานะคะ เราก็ต้องดูแลนะคะ เรื่องนี้ให้ดีค่ะ ต่อมานะ เราก็มาดูสมุนไพรกันบ้างนะคะ สมุนไพรที่ช่วยขับพิษร้อนบำรุงไตและขับปัสสาวะนะคะ ก็จะมี 1. หนวดข้าวโพด มะระ ชะเอม ลูกฟักเขียว ลูกเดือยนะคะ 5 อย่างนี้นะคะ หนวดข้าวโพด มะระ ชะเอม ฟักเขียว ลูกเดือยนะคะ มันจะมีฤทธิ์ขับพิษร้อนบำรุงไตขับปัสสาวะนะคะ ต่อมาก็มีอีกนะ สมุนไพรที่ดูแลเรื่องนี้ก็มีอีกก็มีถั่วแดง ถั่วดำ ไหมข้าวโพด ตะไคร้ เหง้าสับปะรดนะคะ กระเจี๊ยบผสมพุทราแดง เก๊กฮวย รากเตยหอม แล้วก็ใบข่อยนะคะ ส่วนสมุนไพรที่ช่วยในเรื่องของป้องกันกระเพาะปัสสาวะอักเสบก็คือราก30นะคะ แล้วก็ยังมีอีกมีหญ้าหนวดแมวหญ้าใต้ใบรางจืดนะคะก็จะช่วยล้างพิษไตนะคะรากเตยหอมด้วยนะคะมันก็จะทำให้บำรุงเกี่ยวกับเรื่องไตเรื่องระบบทางเดินปัสสาวะนะคะเอาละค่ะวันนี้ก็จบคลิปแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวEP หน้าก็จะมี สิ่งละอันพันละน้อยเกร็ดสุขภาพนะคะโดยหมอจะมา เล่าให้ท่านผู้ฟังฟังนะคะโดยการบูรณาการนะคะระหว่างแผนตะวันตกกับแผนตะวันออกนะคะเพราะหมอเนี่ยเรียน แผนตะวันตกมาแล้วก็ตอนนี้ก็ กำลังเรียนแพทย์แผนไทยเนาะกำลังจะสอบใบประกอบโรคศิลปะและใกล้และก็จะเอาสองแผนเนี่ยมาบูรณาการเข้าด้วยกันนะคะแล้วก็จะเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังง่ายๆนะคะเป็นกันเองและถ้าหากว่าท่านผู้ฟังทุกท่านอยากจะมีคำถามเนาะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพหรือเรื่องอื่นๆอะไรก็ได้ก็สามารถที่คิดว่าอยากจะมาปรึกษาหมอนะก็ เขียนคำถามไว้ใต้คลิปได้นะคะหมอจะมาตอบให้แล้วก็จะหาข้อมูลมาตอบให้เนาะเพราะว่าแต่ละคลิปแต่ละคลิปนั้นนะ หมอได้รวบรวมข้อมูลนะคะไม่ได้แบบว่าพูดจากประสบการณ์หรืออะไรแค่นั้นนะมันจะมีทั้งความ องค์ความรู้ต่างๆนะคะที่ หามานะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังทุกท่านเป็นอย่างมากเลยนะคะก็วันนี้ต้องขอจบคลิปก่อนถ้าเกิดว่าชอบชื่นชอบเนอะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจเราจะได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ให้ทุกท่านฟังกันอีกนะคะวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ